สวัสดีค่ะ เรามาเช็คสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ย่อมเป็นดวงท่านอย่างแน่นอน ได้ไพ่ Emperor บางท่าน ว้าว ไม่น่าเชื่อ สถานการณ์แล้วต้องบอกขนลุกเลยอะ เทพ ดิมิเตอร์ กับพระเจ้าซูสเนี่ยเขาเป็นคู่สามีภรรยากัน เพราะฉะนั้น ท่านกับเขาเป็นคู่แบบ เขาเรียกว่าคู่บุญบารมี คู่สร้างคู่สมนะคะ คู่กันแต่ชาติปางก่อนอ้าวคู่บุพเพสันนิวาสก็ว่าไปเลย นะคะบางท่านก็ได้คู่ต่างชาตินะแบบนี้นะ ได้คู่มี ยศมีศักดิ์มีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีฐานะดีมากๆเลยค่ะโอเคมาดูภาพรวมอีกครั้งสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะมีใครบางคนเดินจากกันเนาะ เดินจากไปเพราะว่าความไม่เข้าใจแต่แล้วก็มีความรู้สึกอยากที่จะกลับมาเพื่อเติมเต็มความรักกันอีกครั้งปรับความเข้าใจกันนะคะจากที่ทำให้อีกฝ่ายเกิดบาดแผลทางใจเจ็บปวดทรมานใจถูกทิ้งถูกเทให้เดียวดายอ้างว้างนะคะ ใครคนนั้นกำลังที่จะขอโอกาสอีกครั้ง นะ อาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็ได้นะอันที่เข้ามาฟังคลิปนี้รอได้นะคะเรื่องราวกำลังที่จะ แก้ปัญหาได้แล้ว สามเหรียญท่านกลับมาคุยกันจริงๆค่ะโอ้โหความรักเนี่ยให้หัวใจเลยค่ะบอกรักล้นใจเลยค่ะน้ำล้นถ้วยเลยค่ะนะพร้อมที่จะดูแลอยู่เคียงข้างไม่พลัดพรากจากกันพร้อมที่จะมั่นหมายแต่งงานพร้อมที่จะเปิดตัว ไม่ต้องกังวลใจคิดมากอีกต่อไปนะคะไพ่บอกอย่างนั้นเลยความรักดีมากๆนะคะ ขอพลังงานอีก5ใบค่ะ ความสำเร็จชัยชนะต้องได้เท่านั้นต้องได้ครอบครองนะคะ7ดาบนะคะแล้วจะให้คนนั้นมาติดบ่วงติดเสน่หาท่านเนี่ยทำบ่วงไว้ละ ท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ฉลาดมากเลยนะท่านรู้วิธีการที่จะให้คนเนี้ย อยู่ในอุ้งมือท่านได้ยังไงไม่ไปไหนได้ยังไงเนี่ยนะคะในที่สุด9เหรียญราชาเหรียญก็มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะที่จะไม่มีวันที่จะ ไปจากกันจริงๆนะคะอาจารย์ขอไพ่สรุปอีกครั้ง สถานการณ์ความรัก ขอสรุปด้วยไพ่มิราโคนะคะ เป็นยังไงสถานการณ์ ทรงพลังแปลว่าเนี่ยเขาทุ่มเทกับท่านจริงๆ เขากำลังเดินทางมาหาท่านแล้ว ไพ่บอกว่าเทพแห่งความมั่งคั่งนะคะเทพเทวดาเทพเทวดาปกปักรักษาและหนุนดวงความรักของท่านโอ้ นะคะ เส้นทางเกียรติยศพระราชาพระราชินี ท่านเป็นคู่บุญ คู่บารมีจริงๆแหละนะคะ ในที่สุดแล้วอ่ะ ความดีความรู้สึก ดีๆต่อกันนะคะ จะต้องบังเกิดความสมหวังขออีกสัก2ใบเลยค่ะ ไม่ว่าจะลังเลอะไรอยู่ขอใบสุดท้ายสรุปนะคะ ลุ้นค่ะ เห็นไหมคะคลั่งไคล้กันอย่างมากเลย สรุปแล้วความรักกลับมารักและดูดดื่ม รักมากยิ่งขึ้นและรักแบบมั่นคงซะด้วยนะ โอเคค่ะขอให้ท่านโชคดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ